สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรนั่นเองแน่นอนนะครับว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์โหทางฝั่งไทยเนี่ยโอ้โหคึกคักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ คนเล่นน้ำกันเยอะแล้วก็เนื่องด้วยที่ว่าเราเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกเป็นที่เรียบร้อย ก็ฉลองกันหนักเลย มหาสงกรานต์มีดารามีอะไรมาเข้ามาแบบก็คือมาเล่นน้ำมาอะไรนะครับ เยอะแยะแล้วก็มีนางสงกรานต์ที่ทั้ง Miss Universe <laughs> รอง Miss Universe อะไรต่างๆนี่แต่งตัวกันจัดเต็มงานแต่ละที่เนี่ยสนุกมากก็คือทั่วประเทศของเรา 77 จังหวัดเนี่ยครับก็มีการจัดกัน ขณะที่ทางฝั่งกัมพูชาหรือเขมรก็ไม่ยอมแพ้นะครับ มีการโชว์ภาพที่เล่นน้ำเหมือนกันแต่สังเกตว่าตัวอาจจะแห้งๆนิดนึงคือทางบ้านเขาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของน้ำก็ขาดแคลนน้ำเขาก็เลยอาจจะเล่นแป้งกันโดยส่วนใหญ่ซะเยอะนะครับ จะสังเกตว่าตัวก็จะแห้งๆแล้วก็จะมีแป้งนี่ฝุ่นอะไรเต็มหมดเลยทีเดียว คือแน่นอนถ้าพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมร่วมเนี่ย ถ้าพูดใช้คำว่าเทศกาลน้ำเขาก็มีเทศกาลน้ำเราก็มีเทศกาลน้ำแต่ว่าเขาจะมาใช้คำว่าสงกรานต์มันก็กระไรอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาใช้คำว่าโจรชนำทะเมยนะครับก็มีความพยายามที่เขาพยายามจะจดชื่อเหมือนกันพยายามขึ้นทะเบียนว่าเป็นสงกรานต์ในกัมพูชาอะไรประมาณนี้ก็ต้องดูว่าจะได้หรือเปล่า อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าทางเขมรเนี่ยเขาก็มักจะพยายามแต่งตัวแต่งกายอะไรไม่ว่าจะเป็นชุดไทยหรือชุดอัปสราอะไรที่มาลักษณะคล้ายๆเรา แต่ว่าพอโดนว่าก๊อปปี้มากๆเขาก็จะพยายามมาแหวกแนวนะครับ เราเห็นเนียงสงกรานต์หรือนางสงกรานต์แล้วคราวนี้เปรี้ยสงกรานต์หรือพระสงกรานต์นั่นเองครับ <laughs> ก็งงเลยทีเดียวมาแบบใส่สูทคือก็ประยุกต์แบบสุดๆแล้วเท่าที่เขาจะคิดสร้างสรรค์ออกมาได้ ก็ต้องชื่นชมในความพยายามที่จะสร้างสรรค์นะครับ ไม่รู้อะไรเป็นตุ่มๆเหลืองๆจะพยายามให้แบบว่ามันดูเป็นแบบว่าชุดแบบอะไรปักทองหรือดิ้นทองอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่ทราบ ก็หลายคนก็มองว่าแปลกๆคุณไปยืนอะไรในทุ่งนา มันเหมือนทุ่งสังหารหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าถ้ามันจะปังมันก็ปังแต่ถ้ามันไม่ปังมันก็จะแปลกๆแต่ทางฝั่งของเขมรก็คงจะชื่นชมแล้วว่าแม่มีความคิดสร้างสรรค์มีการ มีแบบว่างานปักด้วย <laughs> ใส่ชฎาแล้วก็ใส่ชุดเป็นชุดสูทแล้วก็มีเหมือนเป็นปักทองอะไรประมาณนี้ เป็นเปรี้ยสงกรานต์ก็ต้องทำหน้าเก๊กๆนิดนึงครับเพื่อความดูดี ก็ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ฝั่งเราไม่มีฝั่งเรามีแต่นางสงกรานต์นะครับแต่เขาเนี่ยสร้างสรรค์ออกมาแบบว่ามีเปรี้ยสงกรานต์ด้วยก็ต้องย้อนไปว่าเมื่อก่อนมีหรือเปล่าแล้วดูการแต่งตัวคือน่าจะแต่งให้เป็นแบบว่าแนวโบราณไปเลยไม่ใช่มาผสมอะไรแบบนี้อาจจะคิดว่าให้มันดูแหวกแนวทันสมัยหรือว่าอะไรก็ได้ คราวนี้เรามาดูแผนที่ทางอากาศช่วงสงกรานต์สักนิดนึง ชาวต่างชาติไหลเข้าประเทศไทยอย่างมากต้องย้ำนะครับว่าอย่างมากก็มีประเทศไทยนี่แน่นเลย มีมาเลเซียก็มีเหมือนกันครับ อาจจะมีลาวเวียดนามหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่ากัมพูชานี่โล่งโจ้ง คือก็มีการวิเคราะห์กันว่ายิ่งทางฝั่งกัมพูชาหรือเขมรใช้คำว่าสงกรานต์คนยิ่งไปประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเขาก็มองว่าเอ้ยคุณมาเลียนแบบคุณใช้คำว่าสงกรานต์เนี่ยคุณเลียนแบบไทยแล้วล่ะไปไทยดีกว่า แต่ถ้าพูดถึงในทางกลับกัน เกิดคุณใช้คำว่าโจรชนำทเมยเนี่ยอาจจะดูดีกว่าก็ได้ คือทางต่างชาติอาจจะมองว่าอุ๊ยโจรชนำทเมยเป็นเทศกาลเล่นน้ำของทางเขมรหรือกัมพูชาเหรอลองไปเที่ยวสักหน่อยอะไรอย่างนี้น่าจะดึงดูดได้มากกว่า แต่พอมาใช้ชื่อเลียนแบบก็ตามนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ